ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่ออยจะมากางมุ้งให้กับ ต้นกล้าที่เพิ่งลงใหม่ๆนะคะ ก็คือต้นกะหล่ำปลีค่ะ จริงๆต้นกล้าพอเราลงใหม่ๆนะ ลงปุ๊บเราควรจะกางมุ้งให้เขาเลยนะคะ เพื่อที่ว่า ข้อดีของการกางมุ้งให้กับ ต้นกล้าก็คือจะทำให้ แมลงที่คอยรบกวนเขานะคะ จะน้อยลงแล้วก็โรคของพืชก็จะน้อยลงด้วยนะคะ แล้วเวลา เราควรจะกางตอนไหนก็คือเวลาเรา ลงต้นกล้าเนี่ยเราก็กางมุ้งได้เลยนะคะ ก็ครอบเขาได้เลยแม่ออยจะมาแนะนำวิธีง่ายๆเนาะวิธีง่ายๆ เวลาเราปลูกผักในกระถางเนี่ย เราก็สามารถกางได้นะกางมุ้งให้เขาได้เลย ข้อดีของผักกางมุ้งนะคะ เราจะได้ผักที่ปลอดสารพิษ แล้วก็มันจะดีกับสุขภาพในระยะยาวนะ เราจะได้ไม่ต้องใช้สารเคมีในการ กำจัดแมลงค่ะ ข้อดีข้อที่2นะคะ จะช่วยลดงบประมาณแล้วก็ ลดเวลาในการดูแลผักเรานะคะ เพราะว่าเวลาเรากางมุ้งเนี่ยเราไม่ต้อง คอยทำ สารป้องกันคอยฉีดสารป้องกันแมลงแล้วก็ ไม่ต้องคอยดูแลเขาจะได้ลดเวลาในการดูแลผักนะคะ เวลาเรากางมุ้งเนี่ยก็จะได้ลดเวลาในส่วนนี้ไปด้วย ข้อดีข้อที่3นะคะก็คือจะทำให้ต้นกล้าที่เราเพิ่งลงเนี่ยที่ยังไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เวลาเรากางมุ้งให้เขาเขาจะสามารถเจริญเติบโตได้เร็วแล้วก็แข็งแรงได้ดีนะคะ เพราะว่าไม่มีโรคและแมลงมาคอยรบกวนเขาด้วยค่ะ ส่วนวิธีเลือกมุ้งกันแมลงนะคะ ปกติมันก็จะมีมุ้งอย่างนี้นะคะ มีมุ้งสำหรับ กางสำหรับพืชผักเลยนะจะเป็นสีขาวๆนะคะ ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยจะไม่ได้ใช้สำหรับ กางสำหรับผักนะคะ เพราะว่า สีฟ้าเนี่ยจะใช้สำหรับการประมงการเกษตรพวกแบบเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตาข่ายเขาเนี่ยตัวตาความถี่ของเขาก็จะไม่ค่อยถี่เท่าไหร่นะคะ อันนั้นก็จะไม่ค่อยกันแมลงนะ ให้เพื่อนๆเลือกตัวที่มันใช้ เฉพาะสำหรับกันแมลงเลยนะคะสำหรับปลูกพืชปลูกผักนะคะ อันนี้เขาก็จะมีกำหนดไว้ว่า แต่ละชนิดเนี่ยก็คือตามความถี่เขาก็จะมีกำหนดบอกเอาไว้ค่ะเรียบร้อย ส่วนวิธีเลือกมุ้งกันแมลงนะคะ เราก็เลือกมุ้งกันแมลงตามที่เราต้องการจะใช้นะคะ ตามชนิดของพืชที่เราปลูกและตามพื้นที่ที่เราต้องการจะป้องกันแมลงนะคะ อย่างเช่นแมลงอะไรที่มันระบาดหนักอย่างเงี้ยนะคะ มันก็คือ ขนาดของมุ้งแต่ละ ขนาดเนี่ยก็จะกันแมลงได้ไม่เท่ากันนะคะ มุ้งที่ตาถี่มากๆก็จะมีราคาสูง มุ้งที่ตาถี่น้อยก็ จะมีราคาต่ำลงมา แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าผักที่เราใช้เนี่ยมันเป็นผักอะไร แล้วก็มีโรคและแมลงอะไรที่คอยรบกวนเขาอยู่นะคะ ขนาดของตาของมุ้งกันแมลงนะคะ ก็จะบอกขนาด ว่ามุ้งเนี่ยเขามีความถี่เท่าไหร่ต่อตารางนิ้วนะยิ่งตาถี่มากเขาก็จะยิ่งกันแมลงได้มาก แต่มันก็จะมีข้อเสียก็คือมันจะทำให้ ลมเนี่ยไม่สามารถ ผ่านได้ดีนะคะ ถ้าเกิดตาถี่มากๆ มันก็จะทำให้ ส่วนที่เรากางนะมันร้อน พอมันร้อนเนี่ยมันก็จะทำให้พืช ผักของเราที่เราปลูกเนี่ยมันก็จะเสียหายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรเลือกผัก ตามผักที่ว่าเราปลูกค่ะว่าเราจะปลูกผักอะไร ส่วนผักสวนครัวนะคะ เราใช้ตา เลือกมุ้งแค่ตาประมาณสัก 16 หรือว่า 20 ก็พอค่ะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเลือกตัวตาที่มันถี่มากจนเกินไปเนี่ยก็อย่างที่บอกไว้ว่ามันจะทำให้ข้างในเขาร้อนอากาศเขาถ่ายเทได้ไม่ดีใช่ไหมแล้วก็มันจะทำให้น้ำที่ระเหยที่มันออกมาเนี่ยไม่ดีค่ะ ก็เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ ผักที่เราปลูกเนี่ยเสียหายได้นะ เพราะฉะนั้นอย่างแม่ออยปลูกผัก ทั่วไปเนาะก็ใช้แค่ประมาณ 16 หรือ 20 ก็พอค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการจะกันแบบพวกเพลี้ยไฟ นี่มันเล็กมาก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรจะใช้ประมาณสักตาสัก 36 หรือ 40 แต่อันนั้นก็คือแบบ มันกันได้แต่มันจะทำให้เกิดความร้อนนะ เพราะฉะนั้นก็ อย่างพวกเมลอนเนี่ยเพลี้ยไฟมันเยอะ แต่ว่าถ้าเป็นผักพืชสวนครัวทั่วไปเนี่ยเพลี้ยไฟมันไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะแม่ออยปลูกเป็น กระถางแบบสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถทำได้ง่ายหน่อย เพื่อนๆก็หาไม้เป็นโค้งๆอย่างนี้ก็ได้ ไม้ที่แบบ โค้งได้หรือเป็นไม้ไม่โค้งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะอย่างเงี้ย เป็นตรงๆก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เพื่อนๆก็หาสัก4อัน แล้วเราจะได้ปักอย่างนี้ไปรอบอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพื่อที่จะ เอามุ้งครอบได้ ถ้าเป็นแบบไม้ตรงๆ แต่ว่าพอดีแม่ออยซื้อมาจากร้าน100 เยนนะอันเนี้ย มันก็ได้ประมาณสัก2อันหรือ3อันนี่แหละ ต่อ100 เยนก็จะใช้อันเนี้ยค่ะ ก็สะดวกดี ก็แค่เสียบลงไป อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีตัวนี้นะไม้ แล้วก็ แม่ออยใช้ง่ายๆเลยนะ วิธีบ้านๆเลย แล้วก็ไม้หนีบผ้าเอาไว้หนีบตะข่ายเนาะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ มุ้งกันแมลง อย่างมุ้งกันแมลงเนี่ย คือเราไม่ต้องเปิดปิดก็ได้นะ เรากางทีเดียวแล้วเราก็รดน้ำลงไปได้เลยนะคะ น้ำเขาจะผ่านได้ไม่เป็นไรไม่ต้องเปิดทุกครั้ง แต่ว่าถ้าเวลาให้ปุ๋ยเนี่ยอาจจะต้องเปิดเขาสักครั้งหนึ่งเพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถให้ปุ๋ยได้เนาะ แต่ว่าตอนรดน้ำก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ค่ะ ก็รดข้างบนไปได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูดีกว่าค่ะ ก็เริ่มแรกนะคะ เพื่อนๆก็เอาไม้เนี่ยค่ะ ปักลงไปเลย ถ้าเป็นไม้แบบ4อันก็ปักไปทั้ง4อันเลยนะ ถ้าเป็นไม้ตรงๆ แต่ถ้าแม่ออยมีไม้เป็นอย่างนี้ก็ ปักจนอย่างนี้ไปเลยค่ะ แล้วก็ปักสองข้างเลยนะ แล้วก็ ก่อนที่เราจะคลุมเนี่ย เราต้องดูก่อนนะคะว่า ตัวที่เราลงไปเนี่ย ต้นอ่อนเนี่ยมันไม่มีแมลงเกาะอยู่นะคะ ถ้ามีก็จับออกหรือไล่ออกไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะคลุม ดูทั้งบนดินด้วย แล้วก็ที่ต้นเขาด้วยนะคะ ว่ามีแมลงหรือเปล่า แล้วก็ถ้าไม่มีเราก็คลุมได้เลยค่ะ อันนี้ไม่มีเนาะ โอเค เราก็ทำการคลุมไปได้เลย แม่ออยจะทำง่ายๆนะ มีอะไรของใช้อะไรที่บ้านแม่ก็จะใช้นั้นแหละ ไม่ค่อย ก็บอกไว้เป็นไอเดียไว้นะ เพราะว่าไม่ได้ปลูกแบบ เป็นเกษตรกรรมขนาดนั้น ปลูกแบบปลูกผักกินเองที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ เรามีอะไรเราก็ใช้อันนั้นแหละค่ะ นี่แม่ออยหันถูกไหมเนี่ย ก็หันทางนี้เนาะ โอเค เสร็จปุ๊บ เราก็ใช้ ไม้หนีบผ้าเนี่ยนะคะ หนีบไปเลย โอเค อย่างเงี้ยนะคะ มันหนีบได้ไหม โอเค ที่ญี่ปุ่นมันจะดีอย่างหนึ่งนะคะ มันจะมีเส้นข้างบนเนี่ย ตรงมุ้งเนี่ยนะคะ เนี่ย เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า มุ้งมันจะมีเส้นไว้ให้บอกเราเส้นตรงๆอย่างนี้นะคะ เพื่อที่เวลาเรากางเราจะได้รู้ว่าเรากางตรงไหมถูกไหมนะคะ อย่างเนี้ยเราก็จะได้กางถูกว่าเรา ขยับตรงหรือยัง เสร็จอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็พยายาม แม่อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยหน่อยนะอันนี้ขยุบเอาไว้ตรงนี้เนาะ ตรงขอบ แล้วก็ใช้ ไม้หนีบผ้าเนี่ยนะคะ ใช้ไม้หนีบผ้าเนี่ยหนีบ มีอะไรที่บ้านเราก็นำมาประยุกต์ใช้ได้ค่ะ มันง่ายดี หรือบางที่นะมันจะมีมุ้งที่แบบเอามาเย็บก็ได้ค่ะ ที่มันติดซิปเนาะแล้วเพื่อนๆจะได้เปิดปิดด้านบนได้นะ สมมติว่าเราเย็บตรงนี้ใช่ไหมเพื่อนๆก็เปิดปิดด้านบนได้ แต่แม่ออยไม่มีเวลาทำเนาะ ก็ ทำเท่าที่มี เสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ ใช้ไม้หนีบผ้าหนีบเอาไว้นะคะ แล้วก็เราก็จะได้ กางผัก เอาไว้ข้างในนะคะ อันนี้ก็จะช่วยป้องกันแมลงและก็โรคต่างๆได้นะ ช่วยลด ขั้นตอนการดูแลนิดนึงในการดูแลแมลงนะคะ ไม่ต้องคอยฉีดยาฆ่าแมลง ไม่ต้องคอย ดูแลเขามากเท่าไหร่ ต้นอ่อนเขาก็จะได้เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามชมในคลิปนี้ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ช่วยกดกระดิ่งและ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วแม่ออยจะนำคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆมาฝากกันอีกค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ